เคยสงสัยไหมว่าคุณเริ่มสมองเสื่อมหรือยัง อาจเริ่มตั้งแต่วันนี้ โดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะตัวการไม่ใช่อายุ แต่คือภาวะดื้ออินซูลิน รู้ไหมทำไมนักวิจัยถึงเรียกอัลไซเมอร์ว่าเบาหวานชนิดที่ สาม สมองเราต้องใช้น้ำตาลเป็นพลังงาน แต่ถ้าเซลล์สมองดื้ออินซูลิน น้ำตาลเข้าไม่ได้ สมองขาดพลังงาน ผลลัพธ์คือความจำแย่ลง และสมองเสื่อมก่อนวัย และที่น่ากลัวคือ อินซูลินยังช่วยลดการอักเสบในสมอง ถ้าดื้ออินซูลิน สมองอักเสบเรื้อรัง ทางด่วนสู่สมองเสื่อม เช็คเลย สัญญาณเตือนว่าคุณอาจดื้ออินซูลินแล้ว อ้วนลงพุง น้ำหนักขึ้นง่าย ง่วง หลังมื้ออาหาร หิวบ่อย brain fog คิดช้าสมาธิสั้น อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย ไขมันพอกตับ หรือไตรกลีเซอไรด์สูง ลองสังเกตตัวเองดูว่ามีกี่ข้อ พิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ได้นะครับ หรือถ้ามีคำถามเกี่ยวกับภาวะดื้ออินซูลิน พิมพ์คำถามทิ้งไว้ หรือทัก inbox มาได้เลยครับ สุขภาพสมองดี เริ่มที่รู้ทันภาวะดื้ออินซูลิน